วันนี้นะครับ ผู้ชายนะครับอ่าที่ขี้เหงานะ อยากหาแฟน แต่ว่าไม่มีตังค์ลองมาใช้วิธีนี้ดูนะอ่าจาก อี พี สองนะเฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นมานี่สิมานี่มานี่มานี่แป๊บนึง
ว่า ว่า
เออเฟิร์นคลอดลูกให้พี่สักคนสิ
หืม มันไม่ได้เราไม่ใช่แฟนกันจะคลอดลูกให้กันได้ไงก่อน
เออแต่พี่มีตังค์นะ
คือเรื่องเงินมันไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือเราไม่ใช่แฟนกันเข้าใจวะ
นี่เดี๋ยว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  ในบัตรเนี้ยมีเงินอยู่สิบล้านถ้าคลอดลูกให้พี่หนึ่งคนนะเดี๋ยวพี่จะให้รหัส เนี่ยให้เลยสิบล้าน
เดี๋ยวนะแค่คลอดลูกคนเดียวได้เลยสิบล้าน
ใช่เนี่ยเนี่ยยังมีพิเศษอีกด้วยนะเนี่ยตอนเนี้ย ให้เนี่ยค่ามัดจำมาอีกร้อยหนึ่ง
ให้ตั้งเยอะทั้งร้อยหนึ่งเลยเนาะ
อ่าใช่
อ่าโอเคโอเคไม่ไปซื้อของซื้อของแล้วกลับไปทำงานต่อ
อ่า อ่า
พี่พี่พี่ตื่น ตื่นลุกขึ้นมาคุยกันหน่อย
อะไรนะโอ้โหอะไรนะเฟิร์นนอนอยู่เนี้ยเอ้ย มีอะไร
คือตอนนี้มาปีหนึ่งแล้วทำไมยังไม่มีลูกอีกเนี่ย
เอ้า เออแล้วทำไมไม่มีลูกตั้งนานแล้วนะเนี่ย มีปัญหาแล้วอ่ะเนี่ยแล้ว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 ทำยังไงดีเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม งั้นเอาอย่างนี้ได้ไหมเดี๋ยวหนูไปตามน้องหนูมาอีกคนหนึ่งใช่ปะ
เออ ตามมาสองสามคนทีเดียวเลยเดี๋ยวปีนึงมันก็เสียเวลาเดี๋ยวเหมือนมีปัญหากันอีกอ่ะ
สองสามคนเลยเหรอ
จะได้เออมาสามคนทีเดียวเลย
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวไปตามก่อนนะ
เออ เออ
คุณคุณก็ได้เหรอวะ
เออ ได้เมียสามคนทีเดียวแหละ
ที่เดิม เฮียตื่นลุกขึ้นมาคุยกัน
เอออะไรเนี่ยวุ่นวายจริงๆโอ้โหอยู่กันตั้งนานละ
เห็นไหมเนี่ยวันนี้วันอะไรนี่
อ่ะ ไม่รู้จำไม่ได้เลย
สามปีละสองปีสามปีเข้าไปแล้วเนี่ยทำไมยังไม่มีลูกอีกเนี่ยน้องอีกสองสามคนเนี่ยก็ไม่มีลูกกันสักคนเนี่ยพี่มีปัญหาอะไรปะเนี่ย
เออว่ะ พี่ก็ไปโรงพยาบาลบ่อยนะ ไปโรงพยาบาลศรีธัญญา
หืม
เขาบอกว่าพี่สติไม่ค่อยดี เออแล้วก็ ไอ้อะไรนะไอ้การ์ดก็มีหลายใบแล้วเกิน
อืมเดี๋ยวงั้นแป๊บนึง
เออ
รหัสอะไรเนี่ยบอกมาก่อนเดี๋ยวจะไปเช็ค
รหัสก็ไม่รู้นะอะไรอะไรอะไรตีเบอร์แปดอะไรสักอย่างนะไม่รู้
สี่เบอร์แปด
เออเก็บมาได้เนี่ย เก็บมาข้างทาง
สี่เบอร์แปด
<laughs> อยู่ๆไปด้วยกันนั่นแหละ
ชัวร์นะ
เออ
กูว่าแล้วมึงหลอกกู พอเลยทำกันได้
เออเนี่ย หาเมีย เออหาเมียหากิ๊ก ลองไปใช้วิธีนี้ดูนะ เออใครเคยใช้บ้างหรือว่าใครที่กำลังอยากจะหาวิธีแบบนี้อยู่ก็คอมเมนต์มานะครับ